สวัสดีครับ ผมอาจาก flex_trainingstudio.com นะครับผม ช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็อยู่ในช่วงเทศกาลถูกไหมฮะ ก็หลังจากปีใหม่หรือว่าหยุดยาวๆเนี่ยเพื่อนๆน่าจะน้ำหนักตัวเพิ่มกันถูกไหมทีนี้เนี่ยเรามาทำความเข้าใจว่าทำไมน้ำหนักตัวถึงเพิ่ม และไปหาวิธีในการแก้ไขหรือกู้น้ำหนักกลับคืนมาดีกว่าครับ ไป ส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุที่น้ำหนักตัวของเพื่อนๆที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะมีประมาณ 4 ข้อหลักๆนะครับผมข้อแรกเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยอยู่ช่วงปีใหม่เนี่ยเทศกาลน้ำหนักตัวเราขึ้นเพราะว่าเรากินอาหารที่ ให้พลังงานสูงก็ง่ายๆก็คือกินไม่ดีนี่แหละ ข้อที่2เนี่ยเราอาจจะรับปริมาณของโซเดียมเยอะจากอาหารที่คุณภาพต่ำแน่นอนของมันของทอดหรือว่าของแซ่บๆต่างๆนานา ช่วงปีใหม่เราคงไม่ไปหาอาหารคลีนกินถูกไหมฉะนั้นเนี่ยแน่นอนมันเป็นช่วงเทศกาลทุกคนมีความสุขกับครอบครัวมีความสุขกับเพื่อนฝูงมันเป็นเรื่องปกติครับ ข้อ 3 ขยับตัวน้อย นอกจากรวมตัวกันทำอาหารหรือว่าไปเที่ยวพักผ่อน อะไรพวกนี้เนี่ยเราอาจจะนั่งรถนั่งรา ขยับตัวน้อยลง ถ้าเราจะขยับตัวทีนึงก็อาจจะขยับตัวไปทำอาหารหรือว่าขยับตัวไปชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านข้อ 4 อันเนี้ยหลักๆเลย เพราะดื่มแอลกอฮอล์หลักๆเลยนะครับเพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมักจะทำให้ปริมาณกล้ามเนื้อของเราเนี่ยถูกทำลายได้ง่ายขึ้นหรือที่เรียกว่าอัตรา catabolic rate นะฮะมันจะทำให้เกิดอาการ muscle breakdown หรือกล้ามเนื้อสูญเสียเมื่อกล้ามเนื้อสูญเสียระบบเผาผลาญย่อมตกลงแล้วแถมทำให้ระบบภายในของเราเนี่ยแปรปรวนได้ฉะนั้น เรามาดูวิธีแก้ไขปัญหากันครับขั้นแรกนะฮะหลังจากที่ หยุดยาวๆเนี่ยเราอาจจะกลับมา back on track หรือคุมอาหาร คำว่าคุมอาหารในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกินอกไก่ต้มผักนึ่งปลานึ่งนะนี่มันเครียดไป ผมอยากให้เพื่อนๆนึกภาพง่ายๆว่าเรากินเมนูทั้งหมดเนี่ยแบบเดิมนี่แหละ เปลี่ยนของมันของทอดโยนเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน ทำเองเลย เปลี่ยนจากพวกคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ดีเงี้ยให้เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนหรือว่ากลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่เป็น raw food หรืออาหารที่มาจากธรรมชาติอย่างเช่นเผือกมันหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ ส่วนเรื่องของการปรุงเนี่ยเราก็อาจจะปรุงเป็นใช้น้ำตาลหญ้าหวานที่ไม่มีแคลอรี่เช่นเดียวกันค่าระดับน้ำตาลเนี่ยต่ำมากมันทำให้การรับพลังงานประเภทน้ำตาลเนี่ยน้อยลงและก็ทำให้เราเนี่ยไม่มีการสะสมของน้ำตาลในเลือดอันจะส่งผลต่อระดับไขมันได้ในอนาคตครับข้อ 2 ให้ดื่มน้ำให้เยอะขึ้น ทำไมล่ะการดื่มน้ำให้เยอะขึ้นเนี่ยมันช่วยลดปริมาณของโซเดียมที่อยู่ในร่างกาย หลายคนบอกเฮ้ยฉันกินโซเดียมเยอะฉันบวมน้ำฉันนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วผมก็อยากจะบอกว่าโซเดียมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแต่แค่ประเทศบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ปรุงอาหารรสจัดกัน เราเลยรับโซเดียมค่อนข้างสูงนี่แหละ พอการรับโซเดียมค่อนข้างสูงมันเลยทำให้เกิดอะไรขึ้นอาการบวมน้ำฉะนั้นง่ายมากเลยถ้าเราไปกินน้ำน้อยเพราะเรากลัวบวมน้ำยิ่งแย่เราจึงจำเป็นต้องดื่มน้ำให้มากขึ้นครับ กระบวนการนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการคืนกลับหรือว่าทำให้สู่สมดุลนะครับผมมันเรียกกระบวนการนี้ว่า homeostasis หรือภาวะดำรงดุล ข้อ 3 เรากลับมาออกกำลังกายให้มากขึ้นแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะเน้นการออกกำลังกายประเภท cardio เป็นหลัก การ cardio เนี่ยฮะเราอาจจะเพิ่ม cardio ในลักษณะของ HIIT หรือ HIIT ก็คือว่าทำให้เราค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง แล้วก็พักเป็นรอบพักเป็นรอบพักเป็นรอบ การ HIIT เนี่ยจะใช้พลังงานสูงมาก เราอาจจะวิ่ง sprint วิ่งสัก1นาทีแล้วเดิน1นาทีแล้ววิ่งใหม่ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยผมแนะนำมากๆเลยในช่วงที่เราเนี่ยรับพลังงานมาเยอะในวันนั้นๆมันจะทำให้ พวกพิซซ่าโดนัทสปาเกตตี้หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย มันถูกใช้งาน แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะลดไขมันของเก่าหลังเทศกาลเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เป็น cardio โซน2ลากยาวๆซึ่ง cardio โซน2เนี่ยมันก็คือการ cardio ในลักษณะที่ว่า เดินเร็วหรือวิ่งแค่เหยาะๆ การวิ่งเหยาะๆหรือเดินเร็วเนี่ยพลังงานที่ใช้อาจจะน้อยกว่าก็จริงแต่ว่าพลังงานที่ใช้เนี่ยมักจะเป็นพลังงานจากไขมันเป็นหลักเพราะกระบวนการดึงไขมันมาใช้เนี่ยมันมักจะต้องไปขออนุญาตจากตับแล้วตับเนี่ยก็จะแปลงค่าจากไขมันก้อนใหญ่ เป็นกรดไขมันที่เล็กลงหรือ free fatty acids free fatty acids ก็จะถูกแปลงค่าเป็นคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตก็จะถูกแปลงค่าเป็นกลูโคส แล้วจากนั้นตับถึงจะส่งน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดกระบวนการนี้มันใช้เวลาฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยมัวแต่ว่าเราจะอัด cardio หนักๆหนักๆเพื่อเอาไขมันออกหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับผมแต่เราจำเป็นต้อง cardio แบบ ไม่หนักมาก แต่เราลากยาวๆไขมันจะถูกดึงได้ดีกว่าครับ ประมาณไหนถึงจะดี ความเหนื่อยประมาณไหนถึงจะดี ความเหนื่อยประมาณที่ว่าเรายังพอคุยกับคนข้างๆแล้วยังรู้เรื่อง ไม่ได้เหนื่อยแบบว่า กูว่ากูไม่เหนื่อยเลยอันนี้คือมึงเหนื่อยเกินไป <laughs> เข้าใจใช่ป่ะแต่ว่าถ้าแบบว่า เธอเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้สบายดีไหม ไปเที่ยวไหนบ้าง ฉันก็ไปที่นี่ที่นั่นมาเหมือนกัน อันเนี้ยเป็นความเหนื่อยกำลังดีที่ไขมันจะถูกดึงออกมาใช้ได้ง่ายฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่ใช้อาจจะน้อยแต่ว่าถ้าเราลากยาวๆมันจะเป็นพลังงานจากไขมันซะส่วนใหญ่ครับ ข้อ4นะครับเราให้เพิ่มวิตามิน กินวิตามินให้มากขึ้นเพื่อช่วยในการฟื้นตัวของร่างกาย หลายๆคนที่ดูคลิปเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่ามีหลายคนที่ไม่ค่อยได้กินวิตามินนะฮะเพราะว่าบางครั้งอาจจะกลัวเรื่องไตเรื่องตับนู่นนี่นั่นแต่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับผมถ้าเรา ต้องการรับวิตามินจริงๆเราอาจจะต้องกินผักเป็นกิโลเลยด้วยซ้ำซึ่งทำให้เราเนี่ยกินอาหารอย่างอื่นไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับผมกินวิตามินเม็ดบ้างก็โอเคอาจจะกินในกลุ่มของบีรวมแล้วก็วิตามินซีวันละ1,000 มิลลิกรัมขั้นต่ำก็จะช่วยในเรื่องของการนำพาสารอาหารเข้าเซลล์แล้วก็ช่วยเรื่องของระบบสมองทำให้อาการแฮงก์ของเราหลังจากช่วงปีใหม่เนี่ย ดีขึ้นได้นะฮะข้อสุดท้ายนะครับผมการ clearing แอลกอฮอล์สำหรับผมเนี่ยผมอาจจะใช้วิธีในการตัดคาร์โบไฮเดรตในวันถัดไปแล้วก็ cardio ให้มากขึ้นรวมไปถึง เพิ่มปริมาณน้ำที่กินในแต่ละวัน มันก็จะช่วยให้การสะสมของค่า แอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ย ลดระดับลงได้ซึ่งระดับของแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ย ต่อให้เราไม่ได้แฮงก์นะฮะแอลกอฮอล์ก็จะอยู่ในกระแสเลือดของเราขั้นต่ำถึง48ชั่วโมงผมว่ามันเยอะมากเลยนะ ฉะนั้นถ้าเราดื่มแล้วเรา clearing ให้เป็นย่อมดีเลยผมมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการดื่มยังไงให้พังน้อยที่สุดมาให้เพื่อนๆด้วยเดี๋ยวผมจะฝังลิงก์ไว้ให้ฮะทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะคลายข้อสงสัยในช่วงหลังเทศกาลเราจะกู้น้ำหนักกลับคืนมายังไงได้บ้างแล้วถูกไหมฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม สำหรับคนที่สนใจ ในการ หาความรู้คอนเทนต์สุขภาพออกกำลังกายหรือว่า ติดตามข่าวสารต่างๆสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของผมได้นะครับผม flextraining.com นะฮะก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับบ๊ายบาย